Trop tard, je suis trop loin pour toi. T'es la plus bonne, bonne, bonne de mes copines, à mes copines, à mes copines.
ไม่ต้องสวัสดีอะไรหรอกนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มแสงก่อน
ตายแน่นอนแบบนี้
กูจะถ่ายให้แม่กูดูว่ากูจะกินมาม่าเถื่อน
เราจะถ่ายลง YouTube
นั่นไงกูว่าแล้ว
มาม่าเถื่อน
อย่างดำเลยนะ
มึงไม่เปิดช่องอ่ะ
มันเปิดช่องแล้ว
เหรอ ทางนั้น
โอ้
เอ๊ะเขาจะเปิดแฟลชทำไม
เราเป็นคนกินเผ็ดไม่ได้เลย
เดี๋ยวเขาจะลองดูสักคำ
เพราะอะไรบนนี้แหละที่เราต้องการน้ำเยอะ
กลิ่นยังไม่แรง
มือไฟฉายปริศนา
ขอดูน้ำเฉยๆขอดูน้ำเฉยๆขอชิมน้ำขอชิมน้ำ
น้ำ
กล้องมองไม่เห็น
เดี๋ยวดมอ่ะ
ใช้ได้แค่น้ำก็ใช้ได้แล้ว
อย่าเพิ่งกินน้ำเยอะ
ไฟฉายยี่ห้ออัลตร้าไฟ
อันนี้ชิมนะอันนี้ชิม
ไม่มีสปอนเซอร์
สปอนเซอร์
น้ำไม่ค่อยเผ็ด
ไหน ซ่อมเขาอยู่ไหน
อย่าเพิ่งกิน
ซ่อมอยู่ไหน
ยังจะ
มือปริศนา
น้ำไม่เผ็ดน้ำไม่ค่อยเผ็ด เสื้อกูเหี้ยเพื่อน
ก็จริงน้ำไม่ค่อยเผ็ด
แต่กูว่ามันมา กูว่า
แต่มันก็เผ็ดอยู่นะสำหรับเรา
ไม่เป็นไร สบายอยู่น้ำอ่ะต่อเส้นอ่ะ เดี๋ยวเราสัก
เอาเพื่อนโอ้โห
อืม
ต้องเทน้ำออก
ขึ้นจมูก
นั่นแหละ รอกี่นาทีอ่ะ
น่าจะ5 นาที
4 นาที น้ำยังจิ๊บจิ๊บอยู่ ไปดูเส้นก่อน
น้ำ20เลยเหรอ
เต็ม10มันยังไม่ค่อยเผ็ด
ระดับความเผ็ดนะน้ำอ่ะกูให้5เส้นอ่ะกูยังไม่รู้
เนี่ย1 ล้านเลยนะเนี่ย
เออมันจะสักแค่ไหนกันเชียว
มันแค่บอกค่าเฉยๆ
ใช่มันไม่ได้บอกนี่ว่าแม่งจะเผ็ดขนาดไหน ได้เวลาอย่าง
ยังมั่ง ถ่ายลง YouTube ต้องดังต้องดัง
2 นาทีอยู่เลย
กูรอจนเยี่ยวเหนียวแล้ว
อีก30 วิ
Hey, what happened?
โอเคถึงเวลากินแล้ว
มานะครับคุณดูนะครับเดี๋ยวผมจะมากินมาม่าเผ็ดให้ดูนะครับ
กูสั่งมาจากไหนวะ กูนี่มันดวงดีจริงๆนะ
มือปริศนา
ทำไมจู่ๆมันมีไอ้รูปอันนี้ขึ้นมาที่มันให้กดตรงนี้ได้เลยอะ
กดอ่านนะแม่
ไม่เท่าไหร่
อ่ะ เอาตามลงทำอย่างนี้5 นิ้ว เอาใหม่ดิ
อันนี้
ไม่เท่าไหร่
อ๋อไม่เป็นไรอันนั้นมันต้องอันนั้น เดี๋ยวกูจะถ่าย
ลองชิมดิ
ชิมเส้นเฉยๆอะ เย้ยตายแน่นอนกู
มันไม่เผ็ด
ตายกูตายกูเครียด มึงยังไม่เอาเส้นออก อันนี้ช้อนกู
มันเหมือนมาม่ายำยำ
อันนี้ช้อนกู
อืม
100% เพราะว่ากูเสียบไว้จำได้ โอ้ยดูนะ มึงดู
มันไม่เผ็ด
อันนี้ของเราใช่ปะ
ใช่
เออทำไมตอนแรกเราไม่เผ็ดมาแต่ทำไมจู่ๆมันขึ้นตา
ASMR ASMR มือปริศนา
วม
ไทยดีแล้วกันตากล้อง
เทน้ำอีก เทน้ำออก
เทน้ำออก ใครจะเทน้ำ เราจะเทน้ำออกกัน
ชิมน้ำแล้วระดับนี้ประมาณ100
ถ่ายมือปริศนา
ระวังเส้นนะ
โอ้ย
รดน้ำต้นไม้ต้นไม้บอกเดี๋ยวอีกสักพักกูจะกลายเป็นต้นไม้กินเนื้อแล้วเนี่ย เฮ้ยเส้น อ่ะนี่ช้อนไหน
ป้อม
ชอบเลยมัน
อย่าถ่ายติดหน้าฉัน
ถ่ายติดแล้ว
เออไม่เป็นไร
จริงๆชอบกัน
ถ่ายติดหน้าตากล้อง
โอ้ คุณแนน
สุด
สุดยอด
คำแรกไม่เป็นไร
เราแสบปาก ตอนแรกอะถ้าเรากินไปมันจะไม่เผ็ดกินไปเรื่อยๆก็เผ็ด
ว่ามันเริ่มมา
ร้อน
อืม
ความรู้สึกของเขาก็คือร้อน
คำแรกมันจะจืดๆสักพัก
ความรู้สึกของเราก็คือแสบปาก แต่ไม่ได้เผ็ด
สักพักมันจะร้อนแล้ว
งงมาก
มันจะเริ่มเผ็ดขึ้นเผ็ดขึ้นเผ็ดขึ้น
เออเริ่มเผ็ดขึ้นเผ็ดขึ้นเผ็ดขึ้นของเผ็ดขึ้น
ระดับตอนนี้กู500แล้ว
มี0 8,000 50,000 350,000 1 ล้าน
มือปริศนาถูกใจสิ่งนี้
อืม เออ เออ
มือปริศนาไม่ถูกใจความร้อน เผ็ดเหรอ ธรรมดา
ก็เผ็ดอยู่นะ แต่ว่าเผ็ดเผ็ดประมาณนิดนึง แต่มันแสบปากแสบตา
เขาไม่แสบแต่เขาเผ็ด เอ้ยไม่เขาร้อน เขาร้อน
กูเผ็ดจริง กูบ่นของจริง
เราต้องพยายามกินจากตอนที่เรากินเผ็ดไม่ได้เราต้องกินเผ็ดได้
มึงต้องฝึกกินเผ็ดไว้ ไม่ได้กินไปไหนอะไรง่าย
อ๋อโอ้
กูว่ามันเริ่มมาแล้วล่ะ
ร้อน
ตอนนี้ทุกคนอยู่ระดับพันแล้วล่ะ
7 นา ไม่นะเขาธรรมดาเขาร้อนเฉยๆ
ร้อน ไม่เอา เอาเส้นใหญ่ ประมาณนี้เป็นคำ พอดีปาก ไม่ จะเหมาหมดไม่ได้นะ ประมาณนี้เดี๋ยวรอ
ลอง
ทำได้ไหม
ยอด
คนที่ดูอยู่ฝากกดไลค์ด้วยต้นเพจเลย
กดไลค์กดแชร์ด้วย
เออ
กด subscribe ด้วย กดกระดิ่งด้วยนะ
อย่ากด
แนะนำให้ซื้อมากิน
ทำไมจู่ๆ โอ้
เนี่ย
โอ้
ยังมีหน้ามาเล่นเกมอีก
โอ้ my god แล้วไม่เผ็ดเลยนะตอนนี้ แล้วไม่เผ็ดเลยเออเหมือนกันเหมือนกัน
แสบลิ้น
มันไม่ได้เผ็ดเลยแต่มัน โอ้แสบ แสบมาก
ลิ้นกู
แสบ
ระดับตอนนี้ของทุกคนคือระดับแสน
โอ้แสบ
กินน้ำ
โอ้ย
ชิบหายแล้ว อันไหนของกู นี่
ไม่รู้ไม่รู้ เราถือได้ไหมอยู่
อันนี้
อันไหนของกูวะ อันนี้ของมึงเหรอ จอมของช้อนมึงอ่ะ
ก็เลยส้มเราอยู่นี่ทำไมต้องเรียกว่าช้อนวะ
แสบ
ต้นไม้นะอยากกินไหมอ๋อไม่อยากใช่ไหม
เอาน้ำให้มัน เทน้ำ ครูสุพรรณนิพา
แสบ แสบปาก
น้ำตาไหล
แสบปากมาก
ลิ้นเขาเริ่มหายแล้ว
กูไม่เริ่ม มึงอมน้ำแข็งไง
ลิ้นเรานิดนึงนะแต่ปากด้านนอกเนี่ย
ลิ้นกูถึงขั้นสุดยอดแล้ว
ดูกัน
น้ำลายแม่งไหลไม่หยุดเลย
ขี้มูกเราไหล
กินด้วยกินด้วย ไอ้มาแนะนำอยากกิน
กินไปคำหนึ่ง เอ้ย
ไอ้หมา ดูสีนะไอ้เจ๊
ทำไม
อะไรอ่ะ
มันจะได้หายเผ็ด
เออแบบนั้นแหละ รอนี่
ชิมครั้งแรกมันจะโคตรจืด
เขาวางซ่อมไว้เฉยๆไหมมันจะเป็นประมาณนี้
น้ำมูกไหลไม่หยุดเลย
ถ้าเรากินคำแรกมันจะจืด
แล้วคุณจะบันดีกว่า
รีบกินเถอะ
กินได้
ไม่ได้เลยเหรอ
ฮะ คนมันจะเชื่อป่ะเนี่ยว่าเรากินจริง นี่ดูหน้าตาว่ากินจริงๆ
ดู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 ดิดูดิ
ดูอะครับน้องๆ
お前はもう死んでいる。何？王は匠で。
อะไรอ่ะ
อย่าไปเชื่อมันความจริงมันเผ็ด
โอ้โห
อาการแม่งมาแล้วไอ้
ดูที่ปากจะได้รู้ว่ากินจริง
ยกอะไรยกอะไร
ไม่เลยกินได้อยู่เอาแค่ปลายเฉยๆไม่ต้องไปเอาตูด โอ้โหไม่ไหว มันไม่ได้ทำให้เผ็ดซะหน่อย
จิบจิบ ขี้มูกก็เริ่มมาแล้ว
เส้นยำอร่อยใช่ไหม
ปากกูแดงไหม
ปากก็แดง
แดง คนปากแดง
อร่อยอร่อยชอบชอบ เฮ้ยเอาซ่อมออก จะกิน
กินด้วยทีเดียว คำแรกมันจะจืดจืด สักพักมันจะเริ่มมา มึงไปสบายแล้วเพื่อน
ไป
ตอนแรกตอบกลางเลย
เอาซ่อมไปเอา เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มันหมดแล้ว
เผ็ดจริง
Hold me up, tie me down, 'cause I never wanna leave your side. Swear to never let you down, and it's been eating me alive. You can take me home, you can never let me go.